ตัวโกงไปปะโกง ตัวเราอะโกง5เลนเลย เราชนะไปไหนเนี่ยคือเล่นไงให้แพ้
เล่นตัวโกงเฮ้ยโอ้เฮ้ยเราเล่นเราชนะน้อง เธอดี
เรา จะบ้านเลยนะ
โอ้ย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 แล้วแข่งจัดว่ะเฮ้ย
โดนดิโดน
มาดิ
มาดิ
ระวังมั่วระวังมั่ว
รอคลิปเข้ามา
เฮ้ยกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาเว้ยตีมาเว้ย
มาดิ
ผมว่าอีกเกมมันกว่านะพี่
อีกเกมมันกว่าหนึ่งนะ
อีกเกมมันกว่านะ
อีกเกมมันกว่านะอีกเกมมันกว่านะ
มันโปรสามเว้ย นี่ไงเฟิร์สมาเลนมา
มาจ้า
ฮะมาจ้ามันไม่น่าเอาปะ
เฟิร์สมาจ้าไม่ได้
เอาเลยเอาเลย เกลียดเกลียด
ไม่ดูเองเล่นฟารีน่าไม่ต้องกลัว
โอ้กังจันเลยพี่นุ
ฮายากันโต
จะให้กดเอ็นดอร์ไปเลยอ่ะ
เอ็นดอร์เหรอเนาะ
โจเล่นอะไรโจอยากเล่นอะไร
พี่ แล้วแต่มึงเล่น
เอาหลังดิเอาหลังดิเอาหลังดิเอาหลัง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 โกงเลย
โจเล่นซาต้าไหม
ไม่แฮปจะเล่น
ไอชี
เป็น
เล่นอะไรไปบ้างเมดเล่นเป็นอะไรเล่นอะไร
มีอะไรบ้างอ่ะอีกี้
ไม่มีไงอีกี้อีกี้เลยอีกี้เลย
อีกี้อ่ะ
เคยเล่นไปเนี่ย
อ๋อเฮ้ย
ปาหนึ่งหนึ่ง
เคยกดแรงตาหนึ่งอ่ะขึ้นวิเลจศูนย์เลย
อะไรคุณเล่นอะไรคุณเล่นอะไรตอนนี้
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดได้
เล่นหนึ่งเลยนะ
หมิงเป็นพี่เป็น
โอ้ยอยากโกงเลย
เอาหมิงไปเล่นไก่นะไปไอ้บอลมันยืนอยู่ในเลนด้วยกันเลย
ตัวโกงไปปะโกง ตัวเราอะโกง5เลนเลย เราชนะไปไหนเนี่ยคือเล่นไงให้แพ้
โอ้ย
โดนยำไอ้มันพี่ก่อน
เอ้ยถ้ามันไม่โผล่ทางแบบคือเราระวังอุ้ม ระวังอุ้มล่างอุ้มล่างอุ้มบน
กี่วะครูเคลียร์กลางก่อนครูเคลียร์กลางเอาของลงด้วยน้องขายรองเท้าก่อน ขายรองเท้า
มันเห็นไหมเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยวิ่งกูมาไหวปะ
กูดิไหว โอ้ยได้แค่นี้ว่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยได้เดียวตายเดียวตายแลกคุ้มแลกคุ้มบอกเลยแลกคุ้มแลกคุ้มยิงต่อได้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 
ให้ผมยิงหนึ่ง
ยิงต่อได้ยิงต่อได้ตาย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 
ตายหมดตายหมด
ไม่รู้หลับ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 
ตายหมดตายหมด ตายหมดเว้ย
เป็นตัวโกงเอ้ยโอ้
ทำไมไอ้เม็ดกระจี้มันขึ้นช้าจังเลย
คืออะไรวะมันคืออะไรวะ
คืออะไรวะ
คิวหนึ่งอ่ะ
มิงมาแล้วมิงมาคนแล้ว
ไม่ มันต้องแปะสองกดสองแล้วไปแปะศัตรูแล้วก็ปาหนึ่งรัวๆปาหนึ่งตัวที่แปะมันจะได้สแต็ก
เอาเลยเอาเลย
เรื่อย
กระจี้ นี่ไงโอ้นี่ไง
มันเลยปะ
มันเลยแหละกูแปะเม็ดกระจี้
ๆสมการเลยนะ
เราใช้จรวดเราได้
มีแปะปะติจะมีละเดี๋ยวใส่เลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> ตายว่ะโอ้ ก็ผิดแฝงมาลืม
เก็บไปเดินกลางเลย
โอ้โดนแล้วว่าว่าตีตัว
กลางเลย
เป็นไงบ้างน้อง
โดนสามตัวแล้วพี่โดนสามตัวแล้วพี่
กูได้ละ
ไม่ถึงตาย
เออ
แปดได้เฮ้ยมันไปปิดหมดนะไหวปะไหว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 ชิวไหวชิวไหวชิวไหวชิว
เฮ้ยเราเลนเราชนะน้องเจอดี
เราเจอบ้านเลยนะ รู้กึ่น
ไปครับไปครับฟอเรนครับยังไงครับฟอเรนฟอเรนยังไงโอ้
กันไม่อยู่อ่ะ
อีกทีมันจะยืนบังนะครับ
รู้ทะลวงว่ะ
มันยืนบังให้แล้วอ่ะ
ตายแล้ว
ตาย ทำให้กันไม่ได้
วันนี้มันน้องๆมาหน่อยนะ
พร้อมครับพร้อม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 
หายเลยแรงจังอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้มาจากไหน
ว่าจะอ้อมหลังคือการตีโดนแน่
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเฮ้ย
ตัวแม่งอแบบกระจุกจัดเลยว่ะ
แปดแล้วนะ สวยสวยสวย
เว้ยต่ออ่ะ
ตายเนี่ยเก็บเมียสิวะ
เฮ้ยมาดิไหวเหรอเฮ้ย
จะตายหมดแล้ว
เอาย้ำเองย้ำเองย้ำเอง
ไม่ไหวนะเนี่ย อุ้ยคอสวยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
ๆโอ้ยเพื่อนอะไรเพื่อน
เอง
ไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้
ไอ้หิว เออนี่หิว
ไปแล้วนะ
หนีเร็วหนีเร็ว
มาแล้วว่ะมาว่ะ
เฮ้ยเอามาน้อง
ผมรอ
โอ้ไม่ตาย
ตาย
ว่า
ตาย
อุ้ยอุ้ย
โอ้เสียเชิงจัดนะลิกกี้นะตอนนี้
แต่มันจะก็ได้เอากลางก็ไปเลย
เอ๊ะ
กูแปะให้เอายัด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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาดินะแขกอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยมันปิดเครื่อง
รอโอเคแล้วว่าปิดสุดว่า เฮ้ยเฮ้ยรับป่ะเอ้ย มาไหวป่ะเดี๋ยวกูนัวให้กูมีดาบอีกไอ้นี่นะเว้ย
ได้มังกรแล้วเนี่ยมังกร
อุ้ยช็อตนี้ยังไงใครเอาไอ้ลามมาตีว่าว
อ้าวโดน
รับไปหน่อย
มาอยู่
โอ้ไม่รับเลยโอ้ไม่รับเลย รถชัดดาวแล้ว
ไม่รับหมด
เจอไหมพี่
ก่อน
อุ้ย
สวยพี่สวย
แบตหมดแบตหมด
แบตหมดแบตหมดแป๊บนึงครับ
ไม่กูกำลังจะบวกเลย
เอาพี่พร้อมลั่น
ก็ตายก็ตาย
แปะเหรอ
ในคอร์สที่หลัง
แปะเหรอ
เนี่ยเพิ่มลง
ไปจะคอยก่อน
ไปเลยเนี่ย
ไหลต้องวิ่งแล้วน้องวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
โอ้
ไปบ่อเพื่อน
ไปบ่อเพื่อน
เจอกันที่บ่อครับ
เจอกันที่บ่อ
ดักไก่ไม่ว่าไม่เดินทางนั้นไม่มึงไปดักพวงซ้ายด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ต้องมา
หลับ
มันหมดแล้วนะมันหมดแล้ว
อุ้ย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 ถ้าแข่งจัดว่ะเฮ้ย
มาดิ
มาดิ
คุ้มแลกไก่แลกไก่
แล้ว
อุ้ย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 ถ้าแข่งจัดว่ะเฮ้ย
โดนดิโดน
มาดิ
มาดิ
เลส
แม่
เฮ้ยโหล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 
ชี้มาอยู่ชี้
ไหวไหวน้องเฮ้ยมันจะกลับมาน้องมันจะนี่
ดิจิตอลนี่ไงดิจิตอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ย
มันไม่เห็นเงากูไปเลย
ปิดเปิดได้ปะมีที่เปิดนะเว้ย
ตีบ้านให้ก่อนตีล็อกตีบ้านล็อกเดี๋ยวนะ
มีตายนะ
ตาย
เฮ้ยกูตีผิด
กลับมาแล้ว
กูตายกูโดนล็อก
เหลือทีเดียว
ได้พี่
อุ้ยเดียวอุ้ยอุ้ยเดียวอุ้ยหลับวะอุ้ย วาย
ไม่น่าไม่น่า
กดเกาะให้เนี่ยสวยจ้าตัวจ้าไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วเดี๋ยวรอด้วยนะครับโอ้
คุ้ม
ปั๊บขอถอยก่อน
คุ้ม
ถอยก่อนถอยก่อน
มากนะ
คุ้มจัดแล้วคุ้มจัดแล้ว
กูโดนทายายิงตายมาโดนจำหน้ามาเต็มกระสุนเลย
มีอีกไหมน้อง
อันนี้เช็คมา damage ขึ้นเลย
มันเห็น
รู้ป่าวว่ากูอยู่นี่
เฮ้ยพอเลยพอเลย
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ย
อยู่หลัง
หลังหลัง
ล็อกตัวนึงพี่ล็อกแล้ว
หลังข้างหลังด้วย
โอ้ยหลับว่ะ
เห็นเนาะ
เราจะไปปิดเราปิดเราปิดไปแล้วเว้ย
ตรงนี้แถวนั้น
หันหลังปิดได้ปะ
ข้างหลังอ่ะ
พุ่มหน้าเนี่ยเดี๋ยวปะ
เฮ้ย
จบ
สวัสดีจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ขอ
โอกาส
ขอโอกาสเฮ้ยขอโอกาสหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมไปด้านล่างมาเนี่ย
ไปด้านล่างไปด้านล่างไปด้านล่าง
โจมาโจมา
โกงไปฝั่งโน้นนี่
สนุกไหมเล่นกันมันจะมีอยู่ทีมนึงที่เขาจริงจังมากนะก็คือทีมฝั่งข้างบนนะเมื่อกี้คือจริงจังมากนะ
ไอ้ลิกเลย
เอา
ไอ้ลิกเลย
เอามาแล้วไอ้สองเกมแรก
ทีมข้างบนใครรับทีมบนใครรับ
นะครับ
นี่ลิกกี้ดามนะข้างล่างเป็นนูนูนะ
ข้างล่างเป็นนูนะ
แต่ตัว
นูเอามันนะดิ
หนองแหงอ่ะ
หยิบมาถามว่าเล่นเป็นไหมไม่เป็นสักคน
เล่นตัวนี้เป็นไหมไม่เป็นตาท้ายนี่ฟิวนักแข่งจัด
ต้องเน้นกันอะตาท้ายต้องเน้นอ่ะงั้นไม่ไหว
แล้วคูดเป็นไงคูดเล่นดีป่ะ
เล่นได้หมด
เล่นได้หมด
ฝีมือนักกีฬา Free Fire แต่ละคนดีกว่าว่าเป็นยังไง
กูก่อนละเล่นเป็นทุกตัว
นี่
ของจริงคนนี้
แล้วโจเป็นไง
พยาไงไฮไลท์อะ
ไฮไลท์จัดนะ
ไฮไลท์
จัดไฮไลท์โมจิอะ
โมจิเมนเนี่ยตาท้าย
ไอ้เม็ดกระจี้มันขึ้นช้าจัง
แข่งเลย
แต่เขาร้องยับเลยนะเฮ้ยไม่ฟังให้กูเลย
โอ้ไม่รับเลยรถชัดดาวแล้ว
ลิกเพื่อนร่วมทีมหน่อยน้องป้อนน้องป้อน
ร้อยดาวก่อนเรียนเลย
เฮ้ย
เล่นดีจัดเล่นดีเล่นดี
ดีนะแล้วเกตอะไรเกต
อะไรครับ
เกตเล่นดีเกตเล่นดี
เล่น
เล่นมวยโหดมาก
เล่นมวยโหดมากนะ
ผมได้อยู่เล่นโซโล่พี่นุ้ยอยู่ตัว
นี่ เล่นโซโล่พี่นุ้ยอ่ะนี่ฝั่ง Free Fire ว่าไงถ้าเกิดว่าฝั่ง RoV จะมาเล่น Free Fire ด้วยรอบหน้าสมมติถ้ามี
ไหวชิว
พร้อมยิง
พร้อมยิงนะพร้อมยิงนะ
พร้อมยิงพร้อมยิงพร้อมยิง
เคยเล่นมา5 ปีแล้วเหมือนกัน Free Fire เนี่ย
Free Fire ว่าไงครับถ้าเกิดว่าจะแข่งกับฝั่ง RoV
ได้เลยครับ
นี่ต้องแบ่งทีมต้องแบ่งทีม
แบ่งทีมนะ
แล้วแบ่งทีม
ปล่อยให้นักแข่ง Free Fire ไปยิงกันนะแล้วเราก็มายิงกันเองได้ไหม เราไปยิงสู้เราไม่น่าได้ว่ะ
จะเอากระทะมาฟาดเราเนี่ย
เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อติดตามได้ทุกช่องทาง Buriram United Esports กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ
ครับผม
คอมเมนต์ได้ด้วย
ได้ทุกคน
ก็ไว้เชียร์พวกเราที่เพย์ออฟนะครับทำให้เต็มที่ครับ
ครับเราฝั่ง Free Fire
ก็ฝากเชียร์ Free Fire ในรายการ SEA Spring ที่จะเริ่มในวันที่ 25 เมษายนนี้ด้วยครับก็ทุกคนจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับแล้วก็บ๊ายบาย
แล้วถ้าบ๊ายบายแล้วขอบคุณ
เอาปะล่ะหนึ่งอาวีไหม
หนึ่งวะล่ะ
เอาปะล่ะ